สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบ่อนครับมื้อนี้บ่าวบอยบ่ได้ ออกหาล่าทางใดดอกครับผมพี่น้อง มาเลาะเบิ่งหน่อไม้ อยู่กอคือเก่าครับ มื้อนี้หน่อไม้อยู่กอเพิ่นแตกหลังจากคลิปที่แล้วนะครับบ่าวบอยมาเก็บเอานะครับ แตกได้กระตาหนึ่งบักใหญ่เลยครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยไอ้พี่ซีโทรเอิ้นมามาเบิ่งหน่อไม้ว่าซั่นเอาหน่อไม้ไปอ่อมเพิ่นว่านะครับ นี่บ่าวบอยก็เลยมาเลาะเบิ่งนะครับผมวันนี้ย่างไปเบิ่งเหรอครับผมพี่น้องย่างไปเบิ่งเหรอแต่ว่าหน่อเพิ่นมีแต่หน่องามๆครับผมพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไป ตาม เบิ่งกอหน่อไม้นำกันเบิ่งหน่อไม้นำกันว่าเพิ่นสิออกหน่อออกแหนงามบ่ครับผมเดี๋ยวไปติดตามนำกันครับ เบิ่งพี่น้องผม พูดหน่อไม้ครับ อันนี้หักไปแล้วครับรอบรอบแรกครับรอบสองครับอันนี้รอบสามครับนี่บ่าวบอยสิเอารอบสามนี่ครับเบิ่งหน่อครับพอดีพอดี พอดีงามเลยครับ นี่นี่พี่น้อง นะครับ พี่พี่น้อง หน่อแบบสวยเลย แหนงแบบสวยเลยครับ ปาดหน่อนี่ ปืดหน่อนี่พี่น้อง ปืดปืดหน่อนี่ พี่ นะครับ โอ้ยมึงเลยครับผมพี่น้องหน่อไม้ หน่อแบบใหญ่ครับ พี่หน่อหนึงครับ พี่อันนี้ให้งาม พี่พี่น้อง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  ปาดปาดหน่อไม้พี่ พี่ครับ หน่อนี่ก็งามครับหน่อนี้ อันนั้นก็กำลังแตกแหนงครับ กำลังแตกแหนงพี่น้อง แต่ก็แปลกเลยครับผมพี่น้องถ้าเกิดว่า ฮอดยามหน้าแล้ง หน่อเพิ่นก็สิประมาณจั่งซี้แหละครับหน้าแล้ง อันนี้แบบบ่ได้หดเด้ครับผมพี่น้องบ่ได้หด
ไผ่ถัง
ถ้าหดเพิ่นก็จะน่าจะแตกหน่อหน่อใหญ่กว่านี้อยู่อันนี้เพิ่นกำลังแตกออกบักหลายเลยครับหน่อ พี่ พี่พี่น้อง กำลังแตกออกแบบหลายครับ เป็นเตาเป็นตาเตาครับเดี๋ยวมาเก็บกันครับพี่น้องครับวันนี้มาบอกสิพา พี่น้องเก็บต้นไม้ไปอ้อมครับผม พี่น้องหักเอาก่อนครับ แหนงแหนงแหนง นี่ อ่อนๆครับ ไปหาเห็ดฟางมาแกงใส่พ่อพี่น้อง หาเลาะ เบิ่งเห็ดเฟียงครับมาแกงใส่หน่อไม้ครับ <laughs> เกือบหัวสัก <laughs>
เดี๋ยวสิเฮ็ดเลี้ยวให้เป็นแนว
เอาจิล่ะ เอาซุ่ม
เอาสิ
โอ้ย <laughs> เน่าพี่น้อง มึงเนี่ย นี่
เอา
อิหยัง บ่ทาย เอาน้อยไงเอาน้อยไง เอาน้อยไงพี่น้อง พี่น้องปักไงครับ นี่ โอ้ยเมียหดน้ำให้มา ครับ พี่พี่น้องอุ้ยน้องบักไงนึง นี่มีหดหมดครับมัน หวานบ่ ฟาดนอนนี่ ได้เป็นถ้วยครับนอนนี่ครับ อีกนอนนี่
ได้อยู่บนนี้ ได้
เจ้าบกดบ่
มันใครกด เอาเอาหนอได้ เอาหนอได้บัดนี้
เอานอนนี่นอนนี่
เอานะบ่เอาอยู่เอานะ
เอาตัว
เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวเพิ่งเด้อ
<laughs> พี่น้องนอนนี่นอนบักง่ายครับพี่น้องครับ โอ้ขาดแล้วขาดแล้ว หนูอ้วนๆเลยครับ พูดนะ นอนแบบอ้วนเลยครับผมพี่น้อง
ก็สีอันยังตุ่มไว้ในตู้
ต้มใส่ตู้ไว้ป่ะ ทำไมไม่แกง
โอ้
ทำไมไม่แกงสู่กินเลย
ค่ะ
ขาน ขาขานขาตะเลาะบ่ ขาตะเลาะ
อยาก
พี่ครับอุ้ยนอนนี่แห้งงามพี่น้องเมืองนี้ครับพูดนะครับโอ้ยพนักงานหดครับผม พนักงานหด <laughs> คลิปหาหน่อไม้หาปลานี่ เซลสะมวนขนาดได้ครับผมพี่น้อง อัน มีคลิปอย่างเดียวที่ที่ว่าพากันเซลพี่น้องผม คลิปเห็นเห็ดปวก รถแลนไก่บ่ได้พี่น้องหมอบอยู่สัน มิดจีรี เบิ่งนอนนี่ครับเอ้ยนอนนี่ เอาไปทางนี้
อ่า ไปเห็นมานำ
อึ๊บอึ๊บนี่ อุ้ยหมักไงครับผมพี่น้องนะ
เอาเลี้ยว บ่มีอีหยังลง
บ่มีแนวเจ็ดคลิป
แห้งตัดแห้งเขินเนาะอัน
อืม
บอกว่าจังไดเขาเจ้าเอามาสำรวจเอารายชื่อนี่ซื่อ
ผู้ผู้ผู้มีใบหน้าบ่ได้แบ่งแยกแล้วว่า
แม่นข้อมูลเขาเอาข้อมูลที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะนะ
เออพวกพยาบาลว่าพวกมีใบหน้าพวก
คนครับพี่น้องนอหนึ่ง นอยังสวย นี่ก็นองามอยู่นะ โอ้ โอ้คือเกียนเลย นี่ อุ้ยพอดีเลยครับ
พอดีแกงนะ
พอดีแกงเลยพี่น้องมาเลย อย่างสวยอย่างสวย
เบิดละ มีสามหน่อ
มันดีอันแดงมันบอก
เดี๋ยวเอาหักแดงหน่อยๆนะ
อุ้ยอันนี้แห้งหลายพี่น้องมาเลย ขึ้นเต็มเลยครับ นี่ เวลาไปหาเห็ดปวกพี่พี่สีเห็นพี่น้องพี่สีว่าปากเลยพี่น้อง <laughs> ดีดีดี <laughs> จะปากจะปากเห็นเห็ดปวก
จักวีดอก
พี่นอหนึ่งบักใหญ่ครับ แหนงหนึ่ง
เบิดละ
เก็บเอาให้หมด
สองนาที มันแต่
นี่อันนึงครับ เอาผ้ามาฟันออกไปนี่พี่น้องสมมติว่าเขาเฮ็ดแบบนี้แล้วครับนี่ มันเป็น กิ่งเป็นกลางออกสิครับเอาผ้าฟันออกครับ
ป้าหนอมันขึ้น
นี่เบิ่งเนี่ยครับผมพี่น้องนี่ได้เป็นแกงหม้อบักใหญ่พุ่นเลยครับเบิ่งเนี่ย เบิ่งอยู่ภาษาพี่น้อง
เออถ่ายอัน
เบิ่งเนี่ยเบิ่งอยู่ภาษา เบิ่งให้ลูกหลานนี่นะครับพี่น้องเอ๋ยกดไลค์กดแชร์กด
เรื่อง
เป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้อง เบิ่งหน่อใหม่ครับผมพี่น้อง หน่อสี่หาหกหน่อพุ่นครับ กำลังขึ้นตุเปาะแต่แปะก็มีครับผมพี่น้อง แล้วฟันอันนี้ออกครับ ให้เพิ่นแตกไหมครับ คันบ่ซั่นเพิ่นสิแตกกิ่งแตกอันนี้ออกมันจะหก มันจะรกนะครับ
มันบ่เอาแต่มันบ่เห็นหนอนมันหรอก เราบืนยังหน่อยหาปลา
นอก็มี
ไปใส่แบบนี้ไปมองเขามองบ่
บ่ปล่อยไปไปกินข้าว
อ๋อพี่กินข้าว พ่อกันสอง
บ่ได้ของ
นี่ครับฟันออกแบบนี้พี่น้องเวลาแตกเพิ่นจังอันนี้ครับ
เมื่อวานเหรอที่มันเย็นๆแต่ไปหอดปลาเอ้า
แตก แตกดีครับแตกงาม
พากันมา
ฮ้อนบ่
มันเอาเขาไปในหันมือก้อนนี่ร่มเย็นแบบดีเลย เขาไปในหัน เบิดมองขวเลยว่าที่จริงมันก็ยัง
เออ
นิดๆหน่อยๆอยู่ดอกมันเอา
ไข่ตัวเขาเขาสับอันนี้ออกมันก็ยังอันเป็นหน่อใหญ่ให้อยู่เนาะ
แม่น
เจ้าคือบ่บ่หดมันคุมื้อ
โอ้ยห่าน
โอ้หดมันคุมื้อ
โอ้ยขนาดขนาดเราบ่โหดก็ยังแตกอยู่ซั่น
มันกินบ่แล้วแต่บ่หดมันก็ยังแดงกำลังแกงอยู่เด้นี่เอาไปแกงเลยให้จูแกงเด้อไปปอกเด้อ
บ่ อือ
เอาไปปอกมื้อนี้บ่มีเวียกเลยนั่งปอกหน่อไม้
อือ
พี่น้อง
แล้วก็อ้อไว้แกง
เอานี่
มานี่ดูดูดิ
นี่นอกำลังขึ้นพี่น้องนอเตานอหยังกำลังขึ้น
อืม
หน่อมันก็ออกจั่งซี้เนาะ
หมกๆเลย นอหมกๆเลย
แม่นบัดนี้หน้าฝนมาหน่อใหญ่เด้นี่คือนี่ตัดปีกายนี่เด้นี่ ต้นปีที่สี่มั้งนี่ ปีที่สี่บางทีมันลามไปซ้ำใดแต่ว่า ตอนเห็นเป็นหน่อสามสิบสี่สิบเนาะเต็ม
กินบ่ไหวแล้วฮอดยามหน่อไม้
บ่ไหว
แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดขาย
กินข้าวให้รส
คันเฮาเฮ็ดขายเฮ็ดแกงอ่ะนั่นพี่ศรีเฮาหดดีๆเนาะ
อืม
เราก็แกงขายไปเลยหน่อไม้
อืม
ช่วงหน้าแล้ง
เป็นเฮ็ด
มันเป็นหน่อไม้สดมันสิได้ขายดี
ก็ได้ขาย
ขายหน่อก็ได้ขายเด้
อืมบอกแล้ว
ผู้ใดผู้ใดบ่ซื้อก็ยัดใส่รถ <laughs> สิเอาบ่เอาว่าสิ
ต้นมันเราตัดไปไสครับ
นะ
ต้นมัน
ตัดถิ่มเลย เพราะไงเราเอาไปเผาถ่านก็เอาไปห้องถ่านเนี่ย
พี่น้อง ก็สิยึกยักยึกยักนี่เด้อครับผมพี่น้อง
ถ่านน้ำแข็งในไฟ
ต้องตัดเด้เนาะมันจั่งสิโปร่งเนาะ
แม่นเขาสิไว้แต่ก่อไม้เท่านั้นเด้
แม่นบ่
นี่ ไว้แต่ก่อไม้หรือไว้ไว้แต่ตอง
ตอตอเก่าๆเฮาตัดถิ่มเฮาก็จงตอใหม่ไว้
ตอ พ่อใหญ่ที่เราเฮ็ดให้เบิดแล้วแล้วเพิ่นก็สิเฮ็ด
ให้มันขึ้น
โอ้ย บายเสีย
เวลาแต่งครับพี่น้อง
อืม
เวลาแต่งนี่ครับ
ตอนแก่ๆเราก็ตัดถิ้มบ่แม่
กอแก่ๆครับกอแก่ๆกอใดเป็นเป็นกอเก่านะครับเฮาเฮาตัดออกครับ
แม่น นี่ที่จริงนั่นกอยังอยู่ปีแรกอยู่นั่นมันอยู่กลาง
บัดนี้เฮาก็สิเอา
นี่เอากอไม้ไว้
เอากอใหม่เอาหน่อใหม่ให้ปล่อยให้เพิ่นเป็นหน่อครับ
ปีนี้
จงให้เพิ่นเป็นหน่อ
อ๋อต้องเฮ็ดจั่งซี้เนาะเฮ็ดจั่งซี้
แม่น แม่น
ครับ
นี่ยังแต่ตอมันมันก็ยังขึ้นได้นี่ถ้าเราตัดนี่ตัดเพียงนี่ก็ได้เด้
มัน มันสิงาม ตัว
อืม
ตัดเพียงนี่ทิ้งไปเลยก็ได้ปีนี้มันก็ยังกันนี้ขึ้น
พี่น้อง
ก็จะ
ฟันอันนี้ซื่อๆก็ดังปึ้งแล้วพี่น้องเอ้ย
เป็นการใส่รถไปเขา
ตัด
เขาบอก
ตัดออกพี่น้องตัดออก
เขาบอกว่ามันสิแล้วง่ายบ่ปอยเขาก็จกอัน
ฮะ
ได้จกเดียวนี่
สอง สองสามมื้อ
เพิ่นว่าสองมือคุณ
สามมื้อ
สอง
ร้อยรถ
ก่อนก็ว่าสามมือ
ไปกาเหตุละสามสิบเลย
ว่าไปพวกเฮาสับพวกกระถางมันเป็นตลอดเนาะ พวกเอาใบจกลงอันเดียวรถน้อยๆซะละบาดนี้
บ่เอา
รถมันคันน้อยเด้บ่ได้คันใหญ่เด้
โอ้ยชั่วโมงละสองพันลดหน่อยมันก็เสียอันนี้เขาก็ขาดทุน
เออรถน้อยๆตักมือน้อยๆอีหลีแห
โอ้ยจิลีนี่นะ
รถน้อย
ล้วไปเบิ่ง
เอ้าเขาก็ขาดทุนเดี๋ยวคันเมาชั่วโมง
รถน้อย
เออ
ครับผมพี่น้องครับนะครับคลิปนี้นะครับ
ข้อยก็ว่าอยู่
บ่าวบอยกะ สีเอาไว้สำนี้สักกันครับ
บ่สิหาชั่วโมงวันไหนชั่วโมง
ท่านนี่มันจื้อได้บ่
ได้
นี่ครับผมพี่น้องบ่ได้
เขา
ผู้ใดว่าได้ขอยก็ว่าได้นะบัดนี้ นี่ครับผมพี่น้องครับนี่ได้แกงอยู่ครับผมพี่น้องครับ
ได้ ได้แล้ว
ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอขอบคุณหลายๆครับ
เรียน ไม่ใช่สอน ไผ
ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนี้นะครับผมสวัสดีครับ
บางนี่แหละว่า อีหยังละทายว่าหยังถ่าย
ใส่หมวกกันน็อกก็ได้ถ่ายนำเขา
<laughs> รูปแบบรูปแบบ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 ว่าเขาดงเขาป่า